เอาแล้วนะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการโหลดเกมยูรินะครับ ก่อนจะไปดูคลิปผมคุณก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยครับ ทำให้ผมมีการ ทำคลิปต่อๆไปครับกำลังใจครับ เอาละครับเริ่มนะครับกดน้ำ Play Store ครับ Play Store กดครับ นี่ครับ คุณแค่พิมพ์เข้าไปตามชื่อนี้ครับ นี่ ข้างบนนี้ครับเป็นเป็นชื่อครับ แต่อันนี้มันใช้เงินซื้อนะครับ แต่คุณต้องเลื่อนลงมาอีกครับ นี่ครับ ไม่ได้ใช้เงินซื้อครับ เล่นฟรีครับ ไม่ใช้เน็ต ไม่ใช้ Wi-Fi ครับ เล่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ขนาดเครื่องผมผมกากๆยังเล่นได้เลยครับ สนุกครับเกมนี้ ดังนั้นผมจะ ให้ไปดูวิดีโอครับ วิธีการเล่นยังไงครับ เข้าไปครับวิดีโอ มาแล้วครับมาแล้ว ดูกันครับ เหมือนไหมนะครับเหมือนไหม มันก็เหมือนอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
Building. Unit ready.
ดูคลิปให้จบครับดูคลิปให้จบ ถ้าผมเล่นไม่ได้น่ากลัวนะผม ก็ไปดูผมไปดูเลื่อนให้ดูเลย เดี๋ยวผมออกจากคลิปก่อน เลื่อนมาครับ นี่ครับมีแล้ว กดเข้าไปครับ มันเล่นได้จริงครับมันเล่นได้จริงผมไม่ได้โม้ครับไม่ได้ หลอกใครครับ ผมทำคลิปนี้เพื่อ อยากจะทำคลิปให้ทุกคนดูครับ รอสักครู่ครับรอสักครู่ มันไม่ใช้ Wi-Fi ครับ แต่ผมใช้เพื่ออัดคลิปครับ ถ้ามันใช้ Wi-Fi เนี่ย ทุกคนกดไลค์มันด่าผมได้เลย นะครับมาแล้ว กดเข้าไปโอเคครับ วิธีการเล่นง่ายๆครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เครื่องผมมันมันแหลกมันแหลก นะครับพอมาอย่างนี้คุณกดอันบนสุดครับบนสุด คุณใช้อันอื่นนะ คุณกดอันที่อันแรกมันเปิดมาเหมือนสถานที่ แล้วก็ยืนยัน ตรง ขวาสุดเลยขวาสุด เป็นภาษาอังกฤษครับตัว F ข้างหน้า โอเคครับโอเค แล้วก็มาอย่างนี้คุณกดเข้าไปที่ยานนะครับ กดเข้าไปที่ยาน กดเข้าไปครับ มันก็จะ เป็นอะไรออกมาไม่รู้ แต่มันจะให้ผมให้พวกเราดูของครับ นี่ครับ คุณจะซื้ออะไรก็ได้ แต่คุณควรซื้อ เอฟ บี ไอ นะครับเพราะมันเป็นที่เก็บ เอฟ บี ไอ
Building.
กดแรกครับกดแรกนะครับมันมีของตัวซื้อซื้อนะครับ อันสองคุณก็
Construction complete.
กดของ ของที่นี่ ครับ และมันก็ใช้เอาอันอื่นมาครับ เอาแค่นี้ผมจะเล่นให้ดูแค่นี้ งั้นก็ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ